สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนบ้านทุกท่านนะคะ กิ๊กขออนุญาตแนะนำตัวนะคะเอ่อชื่อกิ๊กนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สี่สองแปดทับหนึ่งหกสาม ซอย สิบสี่ นะคะ กิ๊กเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเกรดพรีเมียมของบริษัท Unilever Life นะคะ ก็เอ่อเป็นสินค้าคุณภาพที่สูงนะคะ แล้วก็ไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ ประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ แบรนด์นะคะ แบรนด์แรกก็จะเป็น iFresh นะคะ ซึ่งเป็นยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันตัวนี้ก็จะช่วยกำจัดคราบพลักนะคะ ลดหินปูนนะคะ ฟันขาวสดใส ลมหายใจสดชื่น ไม่ทำลายสารเคลือบฟัน ป้องกันฟันผุ แล้วก็กำจัดกลิ่นปากด้วยนะคะคนที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็น้ำลายบูดเนี่ยนะคะ นั่นก็คือ ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ ซึ่งไปผสมกับน้ำลายทำให้เกิดเป็นแบคทีเรีย พอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีกลิ่นปากได้นะคะ แล้วก็ iFresh ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของ zinc mineral นะคะกำจัดแบคทีเรียในช่องปากนะคะ รวมทั้งฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็เท่ากับเม็ด บีบออกมาเท่ากับเม็ดข้าวโพดเลยนะคะ นิดเดียวนะคะ หนึ่งหลอดใช้ได้ สองร้อยสี่สิบ ครั้งนะคะ ราคาก็ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า หก ขวบก็ใช้ได้นะคะ เอ่อ เท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะคะ อันนี้ก็ให้อนูของเอ่อโฟมที่แปรงออกมาเนี่ยละเอียดและอ่อนนุ่มมากสำหรับคนที่มีปัญหาเสียวฟันนะคะ เมื่อใช้ในระยะยาวเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาการเสียวฟันได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆสินค้าหมวดต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็น River Home นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ ก็สามารถล้างผักได้ด้วย น้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มนะคะ ก็ตัวนี้ก็ ทั้งทุก ทุกประเภทก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อเยื่อบุจมูก แล้วก็ไม่ทำลายผิวด้วยนะคะ ไม่มีสารเคมีรุนแรงนะคะ สามารถย่อยสลายได้ใน สามสิบ วันนะคะ อย่าง River Home น้ำยาอเนกประสงค์นี้ก็จะทำความสะอาดได้ล้ำลึกนะคะ ถูพื้นก็ได้ ทำความสะอาดในห้องครัวก็ได้ ขจัดคราบมันได้ดีมากนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำก็ได้ด้วยนะคะ เช็ดกระจกก็ได้นะคะ ล้างรถก็ยังได้นะคะ ใช้ในปริมาณแค่นิดเดียวนะคะ ก็ ประหยัดมากๆเลยนะคะ ล้างจานก็เช่นกันสามารถที่จะล้างขวดนมเด็กอ่อนได้ด้วย ล้างผักได้ด้วยนะคะ สกัดจากมะพร้าวและข้าวโพดนะคะ ไม่มีสารเคมีรุนแรงนะคะ สกัดจากธรรมชาตินะคะ เพื่อนบ้านท่านไหนสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ ค่ะ แบรนด์ต่อไปของ Univer Life ก็จะเป็น Aviance นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวนะ เป็นสกินแคร์ดูแลผิวนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เป็นครีมอาบน้ำนะคะ Gluta Whitening นะคะสำหรับคนที่มีสิวกลางหลังเนี่ยนะคะ นั่นหมายความว่าได้ใช้ครีมอาบน้ำที่มีส่วนผสมของไขสบู่นะคะ ซึ่งจะไปอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดเป็นสิวนะคะ ตัวนี้ของเราไม่มีส่วนผสมของไขสบู่เลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติกลิ่นหอมละมุนจากดอกไม้นานาพันธุ์ด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ สามร้อยสี่สิบห้า บาทขวดหนึ่งนะคะ สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็มีค่าความเป็นกรดอ่อนๆเทียบเท่ากับผิวของคนเราเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังจะมีโลชั่นนะคะ โลชั่นที่ให้กลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ ก็ทาก่อนนอนก็จะทำให้หลับสบายนะคะ ตัวนี้ก็จะราคาขวดละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ขนาดปริมาณก็ สี่ร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีโฟมล้างหน้านะคะ ก็จะมี สาม สูตรด้วยกันสำหรับผิวที่ลดเลือน ต้องการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ผิวที่ต้องการความขาวกระจ่างใสนะคะ และผิวแพ้ง่ายนะคะ เราจะไม่ลืมท่านที่มีปัญหาผิวแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีครีมที่บำรุงผิวนะคะ day cream night cream และเซรั่มนะคะ ซึ่งมีนวัตกรรม ซี ทู จี ดูแลลึกจนถึงผิวชั้นกลางเลยนะคะ มาจากคำว่า Cell to Gene นะคะ ก็จะสั่งการให้ยีนทำงานนะคะส่งสัญญาณไปให้เซลล์นะคะปกป้องแล้วก็ดูแลผิวนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ลดริ้วรอยได้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเส้นผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคลนหมักผมนะคะ ก็จะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมและทำให้ผมนุ่มลื่นไม่พันกันนะคะ แล้วก็เซลล์รากผมแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคู่กันกันกับ Hair Supplement นะคะ Lift On ก็จะใช้หลังทำสระผมเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องล้างออกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ หอมสดชื่นมากเลยค่ะ นอกจากนี้ที่ยังขาดไม่ได้นะคะ เป็นตัวเด่นของเราเลยก็คือคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนอันนี้ก็คือสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกมีคอลลาเจนสองประเภทนะคะ ก็คือ hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ และคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ ซึ่งมีอนูของคอลลาเจนเนี่ย เล็กมากๆนะคะ สามารถดูดซึมได้มากเอ่อมากและเร็วกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่วยลดปัญหาการปวดข้อนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือข้อเท้านะคะ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยคอลลาเจน เพราะว่าที่ข้อเข่าและข้อเท้าเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนธรรมชาติในร่างกายจะลดลง ทุกๆปีนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยที่ข้อต่อและข้อเข่าเนี่ยก็จะขาดน้ำนะคะ น้ำในไขข้อจะทำให้ข้อเนี่ยชนกันเวลาที่เราเคลื่อนไหวหรือเดินมากๆนะคะ ก็จะเกิดการปวดข้อได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ผิวที่ เมื่อให้ประโยชน์กับข้อเข่าข้อเท้าแล้วนะคะ ก็ยังให้ประโยชน์ทางด้านความงามด้วยนะคะ เพิ่มความตึงกระชับคือตึงทุกส่วนยกเว้นหูนะคะ ก็ดูแลในเรื่องผิวพรรณไม่ให้หย่อนคล้อยนะคะ ก็ในหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สิบห้า ซองให้คอลลาเจน ห้าพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ ในหนึ่ง ซองเราก็จะมีขนาดนี้นะคะ สามารถนำไปผสมกับเครื่องดื่มหรือซุปได้นะคะ แล้วก็เป็นเพียวคอลลาเจนนะคะ เป็นยี่ห้อเดียวที่จด บันทึกใน พี ดี อาร์ ว่าเป็นเพียวคอลลาเจนนะคะ พี ดี อาร์ ก็คือ ตำรับยานะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับแพทย์และเภสัชที่ต้องการค้นคว้าหาตำรับยาให้กับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ ไม่มีสีนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่ ผสมน้ำตาลอะไรเลยนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพทั่วไปก็คือหนึ่งซอง หรือคนที่ต้องการ ดูแลทางด้านความงามนะคะ แล้วก็มีปัญหาทางด้านข้อก็ทานได้ สองถึงสาม ซองต่อวันเลยเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ไถ่ถามกิ๊กมาได้นะคะ และกิ๊กก็ได้ เป็น expert ทางด้านผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะแนะนำให้นะคะก็ปรึกษากันฟรีนะคะใครสนใจก็ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามได้นะคะ ค่ะแล้วแบรนด์สุดท้ายนะคะของ Unilever Life ก็คือ Beyond นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพนะคะประกอบไปด้วยสามตัวหลักๆนะคะก็คือ Magi Plus Roxburgh Plus และ Life Essential นะคะอันเนื่องมาจากร่างกายเนี่ยมีตับนะคะซึ่งทำหน้าที่กำจัดของเสียนะคะ และก็ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะห้าร้อยหน้าที่นะคะบางครั้งเนี่ยสารพิษที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถกำจัดออกเองได้หมดนะคะแล้วก็ค้างค้างอยู่ในเลือดจึงเป็นต้นเหตุของโรคร้ายต่างๆนะคะเช่นเบาหวานไขมันความดันนะคะจนถึงมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้น Life Essential เองแล้วก็ Magi Plus รวมทั้ง Roxburgh Plus ก็จะช่วยกำจัดสารพิษนะคะฟื้นฟูเซลล์นะคะลึกจนถึงระดับ ดี เอ็น เอ กันเลยทีเดียวนะคะถ้าเพื่อนๆบ้านท่านใดต้องการที่จะดูแลสุขภาพนะคะก็ ปรึกษากิ๊กได้นะคะกิ๊กก็ผ่านการอบรมเป็น Product Expert เรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลหลอดเลือดและก็หัวใจนะคะก็คือน้ำมันปลานะคะอันนี้ก็ประสิทธิภาพดีมากๆให้น้ำมันปลาอนูที่เล็กมากสามารถดูดซึมได้ทันทีภายในสามสิบนาทีนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีแคลเซียมนะคะซึ่งเหมาะสำหรับทุกๆช่วงวัยเลยนะคะก็ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงวัยก็สามารถที่จะกินได้นะคะก็เพื่อนๆท่านใดอยากที่จะดูแลสุขภาพนะคะกิ๊กก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาตรงนี้นะคะก็วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ